ตามพี่อายไปตามพี่อายไป สู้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  เฮ้ย นี่หกโมงเช้า หกโมงเช้าแล้วแน่ๆเลย เราพามาหลงทาง เราเข้าผิดลูกไป นิดเดียว ถือดีลูก <laughs> ฮะ อุ้มเหรอ เออไปเขาว่าแหละไป มันก็มองไม่เห็นข้างหน้าวันที่จะขึ้นแล้ว หอบแห้งเลย ในที่สุดแล้วก็มาถึงแล้ว ขึ้นบนซ้าย บนซ้าย เราจะขึ้นไป เราจะไม่ขึ้นไปตรงพระใหญ่ก่อนนะ วันนั้นเราขึ้นพระใหญ่แล้ว วันนี้เราจะไปที่ประตูสวรรค์ เราจะแยกทางซ้าย ขึ้นบนไปแล้ว เอ้า ลงซะงั้น เอาลง
ทำไมต้องกลัววะเสียว
อินอิน <laughs> ทำอะไร
ทางได้
แล้วบันไดแหละ มาเร็ว ทำไมมันลง ทำไมถึงลงล่างอ่ะ ฮะ ก็นึกว่าขึ้นบน นึกว่าขึ้นบนที่ไหนได้ลงล่างเหรออีกรอบ
ที่เราไม่ออก
ลง ดูเชือกสิอิ่วมาอิ่วเดิน เดินดีนะลูก ไม่ต้องกลัวเช้าแล้วเช้าแล้ว เชือกสุดตรงนี้เราต้องขึ้นตรงนี้ อิ่วมาดูสิเขาเอาเชือกพยุงก้อนหินไว้ลูก นี่ ใช่ใช่ว่าไม่ให้ก้อนหินตก <laughs> ใช่ที่ไหนล่ะ มันเป็นเชือกผูกให้เห็นทาง ไม่ใช่ว่าเชือกพยุงก้อนหินไปเลย อิ่วเร็วๆ
นี่อะไรอีก
อ้าวนี่เดินได้เหรอลูก อินไปเลย อินร้องเสียงแหบ หันไปอย่าส่องตาเนาะ แต่นู่นไง ถ่ายเลย สวยไหมยืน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  หนูเห็นรูไหมลูก เห็นรูไหม เอ๊ะเห็นไหมถ่ายให้ ใช่ ตอนนี้หกโมงสามสิบห้าแล้วค่ะ ในที่สุด
แต่ดำมากเลยอ่ะ
สูงมากเลยอ่ะ
บ้านตกมากเลยบ้านรีวิวมากเลยอ่ะ
วิวดีมากเลยอ่ะ อินบอกในที่สุด อิน อินบอกสิในที่สุด <laughs> ทำไมเสียงแหบล่ะ โอ้ยหิวข้าวอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งกินขนมกันนะ หมดแล้ว ว้าว ว้าว เฮ้ยตรงนี้ไงรูที่เราถ่ายเมื่อกี้ไง นี่ไง เขานี้เป็นเขา เขาลูกนี้คือเขาโรงเรียนน้ำลอดน้อย นี่น้ำลอดน้อย วางไว้นี่ก็ได้ลูกเอาน้ำออกมา อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไปอยู่ตรงรูกันเร็ว น้องอินเป็นรูลูก ตรงนี้คือรู รู รูที่เราถ่ายมาที่เราเห็นรูฝั่งนู้น เราขึ้นข้างบนปะ จะไป ดีลูก โอ้ สวยมาก
เป็นเป็น
ได้ยินเสียงไก่ขันจากข้างล่างด้วยแหละ ลูกดีว่าไปไกล ทำไม
ไม่ได้ไก่เลยโอ้ดูค่ะชื่อ
ในที่สุด นะ
ดู
ขึ้นได้ไหม
ดูตาตาลูก
หาวิธีขึ้น
หนูขึ้นไปถึงแล้ว
เฮ้ยตรงนั้นมีบ้านใครอยู่ อ๋อเขามีที่ให้ยืนชมวิว ครับครับ หลังคาบ้านใคร บ้า บ้านคนอื่นไหม ไม่ไหว อ๋อ
เหมือน
เหมือนอะไร อินครับ อิน อิน
อะไร
อินครับขึ้นทางนั้นแหละลูก โอ้ เวลาไม้ไผ่อันเดียว ไม่ได้ขึ้นตรงนั้นลูกก็ขึ้นตรงนี้ก็เกาะหินไป ก็เกาะหินไป
ต้นไม้อะไรเนี่ย
สวยจริงเลย
มันก็ปิดอยู่ด้วย
ไม่ขึ้น
ความสวยของอิมัน
โอ้โหนี่ นี่แม่คิดว่าเขา มันจะหนาว คิดว่าจะหนาวแล้วแม่ก็จะแบบว่า ใส่เสื้อแขนยาว มา ที่ไหนได้ แทบจะถอดเสื้อแล้ว <laughs> ว้าว ขึ้นดูโน้นสิ อินตื่นยังเนี่ย
เดียว
เอาตื่นแล้วเหรอ ปีนไป ปีนมั่งไป ไป ไป ดีนะฝนหยุดตกโอ้ยแต่มันกำลังหยดนะ ใช่ไหม ฝนหยดนะ ฝนกำลังริน หืม ฝนรินอ่ะขึ้นเองอ๋ออินขึ้นเองอ๋ออินจะขึ้นเอง โอ้ตายแล้วลูกมีลิฟต์นี่ลงทุนพันล้านก็ไม่พอขึ้นได้ไหมลูก ขึ้นไม่ถึงเลยจี มัน อึบนี่มีที่ให้ ยืนว้าว อู้ อะไร เขาธรรมชาติของเขา อย่าให้เขาตาย อ่ะไม่เอาออกให้อ่ะ เขาไม่ตาย โอ้ สวยมาก ในที่สุด ไหน ต้นมา เจอของเล่นแล้ว เรา พระอาทิตย์อยู่ไหนเนี่ย คือว่า พระอาทิตย์ ไม่โผล่จ้า เรามองไม่เห็นพระอาทิตย์ อยู่เฉยๆนะลูก ค่อยๆปีนขึ้นมา ค่อยๆปีนขึ้นมา นี่ค่ะเราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของเขาเทียนเหมินซานแล้ว เรามาตั้งแต่เมื่อคืนตีห้าเกือบหกโมงเช้ามืดมากและเราขึ้นมาถึงก็สว่างพอดีแต่ว่า เราไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะเนื่องจากว่า <sighs> ติดหมอกอันนี้หมอกยังไม่เยอะนะคะช่วงนี้หมอกไม่เยอะแต่วิวสวยมาก อืมมีภูเขาที่เราเห็น โอ้มีมุมสามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวแม่ แม่ขอถ่ายรูปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปค่ะ อินอยู่ไหนครับ อิน อินในที่สุด ในที่สุด อินก็มาถึงภูเขา นี่ ฝนตกปล่อยๆแล้วคือ อินอินอย่าวิ่ง เรา เราขึ้นมาถึงปุ๊บฝนก็ตก เรายังไม่ได้ไปถ่าย เราตรงนู้นเราถ่ายไปแล้ว ไปฮะ มีใครกินน้ำไหม นี่ดูน้องอินอยู่ลูก รอแม่ด้วย หืม ไปสิ ไปสิ เหนื่อยไหมคะ อ้าว ไม่ได้เหรอคะ เหรอ?